มอบอีหยังบาดนี่
ครบรอบ ครบรอบวันนั้นความรักตะเฮาแหละ
โอ้ยก็บ่ไหวแต่ก็โกน มันก็
ยังไม่เห็นแทงแล้วเต็มไว้
มันก็โหจากล่าแม่นตีกว่าขี้เหล้าก็แบบก็ตื่นเต้นแท้
ถึงคอยที่ขี่เราเขาก็สุดยอดเด้เอ้า
โอ้ยก่อนแม่มาขี้เหล้า หาขี้เหล้าไปใส่เนาะ ก็เศร้า จนแต่สิจกดินยังบ่ทันโง่ลบมาอยู่ โอ้เงือดผัวคักแต่ละมื้อแต่ละเว้น
โอ้ย อิหยังน้อ
นั่งเล่นนี่ละบ่ตายง่ายดอกถามหาอยู่วังหันนี่มาแต่ไส
ฮะ
มาแต่ไส
โอ้ยก็มาตั้งแต่ เลาะในกลางบ้านล่ะ
อ๋อ
โอ้ยลืมข้าว
มีเสียงหนึ่งเสียงสองพร้อมเนาะ
ถอดหมวกกันน็อกไว้ก่อน
มันโอ้ยหมวกกันน็อกโอ้ยขี่จักรยานก็ใส่หมวกกันน็อก
บ่ใส่บ่ได้ที่หามันล่มเฮ็ดจั่งใด้
โอ เตรียมพร้อมแม่งนะมึงเราขี่เหล้าเนาะ
โอ้ยมื้อนี้เจ้าจำได้บ่
จะมีหยัง มันจะมีหยัง จะจำท้องอีกบ่
บ่มื้อนี้วันครบรอบแต่เฮาข้อยอยากมอบสิ่งดีๆให้เจ้า
โอ้ยครบรอบอยากมอบสิ่งดีๆเพิ่นว่า
เอา
มึงกูมาค้ำมาขี้มึงมึงมากี่เหล้าขี้มึงก็บ่ได้ฮ้อนเฮ้อมึงมาฝันหลายมึงเป็นอีหยังบอกกูให้กูฟังมึงด้วย
ฝัน ฝันร้ายบ้าจั่งใดข้อยสิมอบสิ่งดีๆให้เจ้า มัน
มอบอีหยังบาดนี่
ครบรอบ ครบรอบวันนั้นความรักแต่เฮาแหละ
โอ้ยก็บ่ไหวแต่ก็โกน มันก็
ยังไม่เห็นแทงแล้วเต็มไว้
มันก็โหจากล่าแม่นตีกว่าขี้เหล้าก็แบบก็ตื่นเต้นแท้
ถึงข้อยที่ขี่เราข้อยก็สุดยอดเด้เอ้า
โอ้ ยก่อนแม่มาขี้เหล้า โอ้ย โอ้ย
หึ
อีหยังนั่นขี้เหล้า อีหยังนั่น
เอ้าเจ้าว่ากระลับอิหยังล่ะนี่ นั่น เห็นว่าข้อยโอ้ เห็นว่าข้อยไปขี่เราเจ้าก็ยินสิโพดเลยเถอะ
เขินไว้กี่เหล้า
เอ้า
เอาไปได้มาแต่ใสนั้นมันก็มีเงินซื้อ
อุ้ยซ้ำสิได้มาแต่ละบาท ข้อยไปหื้อสวมมาจนเมื่อย
โอ้ยมันคือดีแต่กี่เหล้า
เอามือมา
โหไม่ นิ้วได้เลือกใส่เลย ก่อนไม่กี่เหล้า
หลับตาหลับตา
พอก่อนไหม เฮ็ดอีหยังเนี่ยมึงเฮ็ดอีหยัง
เอากระตัดเล็บให้
ใส่ร้านนี่ตลาดมึงขายทองมึง
ท้องอีหยังก็ยังว่าสิตัดเล็บให้
โอ้ย มึงนี่บ่เนี่ยมึงมาให้กูมาสิ่งดีๆให้กูนั่น
เอา เอากระมอบสิ่งดีๆให้เนาะก็สิตัดเล็บให้
ว้ายปากมึงไอ้นี่ทีนี้ไม่ใช่มันก็หนีไปกูอุตส่าห์เขินอุตส่าห์ดีใจ
เอา
นี่มาแล้วดีๆมึง
ก็สิตัดเล็บให้บ่ตัดเล็บจักเทื่อ
บ่ตัดกูตัดเองกูก็ได้
เอา
ไปมึงสิหนีไปไสมึงก็ไปก่อนกูจะฆ่ามึง กูอุตส่าห์เขินอุตส่าห์ซ่อนมึง เอามา
เอ้า
เอามานี่
เวลาจ้ำสิหือสวมได้
นี่บ่ปัญญามึงซื้อได้แต่แค่นี้บ่
เออ เออ
เว้ยปากมึง
โอ้ย แพ้ได้อีกเฮ้ย จัง